บังไคเซมบงซากุระคาเงโยชิ
เอาเลยครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เนี่ยอยู่กับผมกับจำแสนเองนะครับก็วันนี้เนี่ยอยู่เกม bleach เทพมรณะชีวิตนิรันดร์นั่นเองซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวตัวละครอย่างเจ้าเบียคุยะนั่นเองนะครับตัวละครหน้าล็อบบี้ตัวนี้นะซึ่งเจ้าตัวละครตัวนี้นะครับเราสามารถรับได้ด้วยการเติมขั้นแรกนะครับก็คือเติม33 บาทเนี่ยสามารถรับได้เลยนะเพื่อนก็เข้ามาเติมได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าเป็น VPC เนี่ยเราจะรับเจ้าเบียคุยะ4ดาวอีกตัวหนึ่งนั่นเองนะครับสามารถอัพดาวขึ้นได้ด้วยนะตอนนี้ผมก็จะใกล้ขึ้น VIP 3 แล้วนั่นเองนะฮะก็คือเติมไปไม่กี่บาทแล้วนะครับยังไม่ถึง200เลยนะครับก็รอจำนวนเงินก่อนแล้วกันนะครับค่อยเติมเนาะโอเคครับก็คลิปในวันนี้นะครับเราจะพาเจ้าเบียคุยะเนี่ยไปลง arena นะครับก็เพื่อนๆเนี่ยน่าจะเข้าใจ skill ของเจ้าเบียคุยะอยู่แล้วนะครับจะเป็น skill ที่สามารถ ulti แล้วเนี่ยฝ่ายศัตรูเนี่ยเลือดไหลได้ด้วยนั่นเองนะฮะเดี๋ยวมาดูของก่อนนะครับว่าผมเนี่ยอัพไปถึงไหนแล้วซึ่งตอนนี้เนี่ยผมอัพของให้เจ้าเบียคุยะเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับเพราะเป็นตัวละครที่ผมมองว่าเราสามารถอัพมันขึ้นได้แล้วก็สามารถทำเป็น UR ได้นั่นเองนะฮะประมาณนี้เนาะ นี่ครับแล้วก็วิธีการทำเจ้าเบียคุยะขึ้น VR เนี่ยเราสามารถทำได้ตรงนี้เลยนะครับนี่กดอัญเชิญหอวิญญาณอะไรตรงเนี้ย ปีขุนนางนะครับปิ่นขุนนาง เนี่ยครับสามารถอัพเจ้าเบียคุยะขึ้นได้แล้วก็ตัวนี้เนี่ยสามารถอัพเจ้าเกนจิ ขอโทษครับกินปาจิได้นั่นเองนะฮะ เจ้าตัวเนี้ยอิจิโกะขอโทษขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับสามารถอัพเจ้าอิจิโกะเนี่ยขึ้นเป็น SSR ได้ก่อนนะครับแล้วค่อยขึ้นเป็น UR นั่นเองนะฮะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับว่า เบียคุยะเนี่ยที่เป็นตัวละครแบบเติมพื้นฐานเนี่ยจะเก่งขนาดไหนนั่นเองเนี่ยไปลง arena เลยครับแล้วก็ลงเป็น arena ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ มาต่อกันแล้วกันนะฮะตอนนี้นี่ครับคุณตัวประกอบกายหงิดหรือว่าพี่กายของเราเนี่ยก็เป็นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์อยู่แล้วนั่นเองนะฮะพลังที่ 150,000นะครับอันนี้เนี่ยเป็นพลังของการต่อสู้นะครับเป็นพลังของลานประลองนะแต่ว่าถ้าพลังจริงๆของพี่กายตอนนี้เนี่ยขึ้นไป 500,000 แล้วนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นพลังที่โคตรจะเยอะเลยนะครับคุณ Nobody ZX เนี่ยขึ้นมาที่ 420,000 แล้วนั่นเองนะครับ โหดกันมากเลยนะฮะไปครับลง arena ครับตอนนี้พลังของผมมันอยู่ที่ 51,000 นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเจอคู่ต่อสู้เลยแล้วกันนะครับกดท้าทายไปเลย ปึ๊บ โอ้เจอตัวละครขึ้นมาเลยครับก็ 46,000 นะ เป็นคนไทยด้วยนะครับมินาอิไปเลยครับเจอกับมินาอิหน่อยแล้วกันโอ้ตัวละครฝั่งเขานี่ก็ ไม่ได้ต่างจากผมเลยนะ คือพอๆกันเลยนะครับแล้วเขาก็เปิดใช้2 skill เหมือนผมด้วยโอเคครับไปเลยต่อสู้เลยซึ่งผมอยากจะเอาตัวละครที่แบบเปิดได้ครบ3 skill มาเลยแต่ว่ามันไม่มีจริงๆนะเพื่อนๆนะ ก็เอาทีมแบบนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับค่อยไปเติมหาสุ่มเอาเนาะ ไปครับ มาซุโมโตะฟันเข้าไปตรงกลางครับเคนปัจจิทุบเข้าไปทีนึงครับ เนี่ยของผมเนี่ยเอาไว้แถวหลังนะไอ้เจ้าเบียคุยะเนี่ยเพราะว่าอยากให้ผมเนี่ยอยากให้มันได้ ulti นะว่าเป็นตัวละครตัวแรงสุดของผมแล้ว โอเคครับโดนเข้ามา 17,000 นะครับมาซูโมโตะฝั่งขาวครับ ulti เข้ามาก่อนเลยที่ 26,000 นะครับโอ้โหติดใบ2ตัวนะผู้ชม โดนโจมตีมาครับมาซูโมโตะฝั่งขาวตีออกมาครับเบียคุยะฝั่งขาวฟันรัวเข้ามาเลยฮะโอ้ฝั่งผมเนี่ยเจ้าเกนจิเนี่ยจะไม่ไหวแล้วเนี่ย ต้องไปรอดูครับโอเคครับ power มาแล้วครับ มาซูโมโตะฝั่งเขาไอ้ฝั่งผมเนี่ยก็ ulti เข้าไปถึง 30,000 เลยนะ ไปเลยครับ ฟันเข้าไปครับแล้วแถวหลังฝั่งเราเนี่ยจะเพิ่มทางด้านของ Fully Attack นะครับก็คือเพิ่ม ulti นั่นเองแล้วก็เพิ่มคีด้วยนะ เบียคุยะฟันเข้าไปปกติครับทาเกะตีปกติเข้าไปเนี่ยอิจิโกะก็ฟันปกติเข้าไปเนี่ยฝั่งผมยังไม่ได้ ulti เลยเนี่ย โอ้ฝั่งเขาโดนตัดสินมาก่อนเลยครับฝั่งใครฝั่งเขามาก่อนเลยนะที่ 47,000 นะครับเข็มปาจีฝั่งเขา ulti เข้ามาที่ 19,000 ครับท่านผู้ชม หมายครับอิจิโกะฝั่งเขาก็ฟันเข้ามาที่ 19,000 เหมือนกันนะ โอ้ตัวละครตัวนี้มาอีกแล้วผมโคตรเกลียดเลยครับมันแรงเกิน อย่าให้เบียคุยะของผมเนี่ยได้ ulti บ้างนะครับน่าจะร่วงเยอะอยู่นะเฮ้ย เดี๋ยว ลงไปแล้วครับทาเกะผมหมายครับเบียคุยะครับตัวละครที่แบบเติมน้อยๆฮะ ulti เข้าไปครับติดเลือดไหลไปเยอะมากครับแล้วก็ร่วงไปครับเหลือเจ้า <coughs> อิจิโกะตัวเดียวนั่นเองนะครับอ้าวพลิกหรือเปล่าอย่างนี้ ulti เข้าไปครับโอ้โห เป็นไงท่านผู้ชม เบียคุยะแบกจัดเลยครับ ulti 2รอบเรียบร้อยนะฮะร่วงเลยครับ <laughs> เป็นตัวละครที่แบบเติม33 บาทที่ผมมองว่าคุ้มมากๆเลยนะฮะไปครับกดท้าทายต่อไปครับพลัง 43,000 ตัวนี้ได้อยู่นะฮะ ไปครับเจอเขาหน่อยแล้วกันนะฮะโอ้ฝั่งเขามีตัวละครที่ผมไม่รู้จักด้วยนะไอ้เจ้าตัวเนี้ยเท่มากเลย ไปครับไปลุย โหหัวหน้าหน่วยที่1ครับเกนริวไซชิเงคุนิเนี่ยเท่มากเลย มาครับฝั่งใครได้เปิดก่อนฝั่งผมเร็วกว่านะครับฟันเข้าไปทีหนึ่งดีครับมาซูโมโต้ตีตัวกลางไปครับเคมปัจิฟันไปหนึ่งครั้งครับ เบียคุยะตีปกติไปโอเคครับซึ่งผมมองว่าคนที่เปิดที่2เนี่ยมีโอกาสปิดฉากได้ดีกว่าด้วยนะถ้ามีเจ้าเบียคุยะเนี่ยถ้าผมเป็นฝั่งที่เปิดที่หลังเนี่ยแล้วผมเอาเจ้าเบียคุยะไปเปิดเนี่ยผมมองว่าผมน่าจะปิดตัวละครฝั่งเขาตายได้เยอะเหมือนกันนะ คนเปิดคนแรกนี่ใช่ว่าจะได้เปรียบนะครับ โดนโจมตีมาครับแต่ว่าเรายังทนไหวอยู่นะ โอเคอิจิโกะฟันเข้ามาครับอ้าว power ulti เข้าไปครับลมพายุหมุนเข้าไปที่ 34,000 นั่นเองนะครับเข็มปัจจิฟันลงไปที่ 19,000 เนี่ย <laughs> ตัวละคร UR ของเราที่ไม่อัพดาวมันก็จะประมาณนี้แหละนะครับมันก็ไม่ได้เก่งไปขนาดไหนหรอก ไอพวก SSR 4 ดาว 5 ดาวเนี่ยผมมองว่าเก่งกว่าเยอะเลยนะ ฟันเข้าไปครับเบียคุยะตีปกติเข้าไปครับ หนีทาเกะตีปกติไปซึ่งตัวละครทาเกะของผมเนี่ยมันสามารถ ulti ได้2รอบเลยนะท่านผู้ชมนะถ้ามันไม่ติดคีนะครับเป็นตัวละครสายคีที่โหดมากๆเลย อิจิโกะฝั่งเขา ulti เข้ามาครับที่ 30,000 โอ้ใช่ย่อยนะแรงมากๆเลยเห็นไหมเจ้าอิจิโกะเนี่ยมันยัง ulti แรงกว่าเจ้าเคมปาจิของผมอีกนะ แต่ว่าเคมปาจิของผมเนี่ยมันหายไปแล้วนะครับ ไปครับนี่เนี่ยครับ เบียคุยะมาเลยฮะ ulti ครับบังไข่ ล่วงไปแล้วนะ ไปครับ ulti ครับอ้าวไม่ชี้ด้วยนะได้อีกรอบนึงปะเนี่ยไม่ใช่นะฮะ ต้องรอไปนะครับโอเคครับก็เป็นฝ่ายผมที่เป็นฝ่ายชนะไปอีกแล้วนี่เองนี่ฮะแต่ผมชอบฉากแรกมากเลยอะที่เบียคุยะผมเนี่ยเข้ามา ulti รอบสุดท้ายเพื่อปิดฉากไปโอ้โหโคตรเจ๋งอะ รอบนี้ก็พลังโอ้ 49,000 ครับไปหน่อยไปหน่อย ฟังเขาโอ้ยตัวละครตัวผู้หญิงตัวนี้อีกแล้วไปครับเจอเขาหน่อย ซันเงสึโอ้โหตัวละครตัวนี้เท่มากครับเป็นยมทูตใช่ไหมเท่มากๆไปครับฝั่งเขาเปิดก่อนเอ้ยความเร็วเยอะกว่ามากนะครับ820อ้าวแต่อย่างนี้เนี่ยผมอาจจะได้บังไคนะ เฮ้ยแต่ก็ไม่ได้นี่หว่า Attack Fury ของผมเนี่ยมันไม่พอเนี่ย โดนตีปกติมาก่อนเอาเลยฮะไปครับ ulti ไปก่อนแล้วกันนะครับเพิ่มอะไรไหมโอ้ไม่เพิ่ม damage ให้ด้วย ulti ของมัตสึโมโตะเข้าไปครับติดใบไป2ตัวแจ๋วแจ๋วแจ๋ว ไอตัวละครมัตสึโมโตะเนี่ยมันก็เป็นตัวละครที่ดีนะยิ่งถ้ามันอัพดาวขึ้นไป4ดาวเนี่ยมันทำให้ฝ่ายผู้ชายเนี่ยใบได้ด้วยนะครับแข็งแกร่งแข็งแกร่ง โอเค อ้าวเบียร์คุยะฟังเขาครับฟังผมหายแน่เข้ามาที่ 41,000 นะครับโอ้มันแรงใช้ย่อยเลยเนี่ยตัวละครสายเก็บนะครับสายเก็บ50เศษนะฮะตัวละครฟรีตัวนี้ โอเคครับเบียร์คุยะฟันเข้ามาปกติครับเข้มปฏิผมเนี่ยยืนรับไว้ไหวอยู่นะ เอาตัวละคร UR มารับตีนได้อยู่นะครับอ้าวเคมปจิครับ ulti ก่อนตายลูก บับเข้าไปที่ 21,000 นะครับมาเลยครับเบียร์คุยะของเราครับ ulti เข้าไปบึ๊บที่ 71,000 นะผู้ชม รุนแรงไหมผมมองว่ามันแรงมากนะถ้าผมขึ้นแบบ เติม VP4 แล้วเนี่ยสามารถอัพขึ้นได้เนี่ยน่าจะเป็นตัวละครที่แบกทีมผมได้แบบดีมากเลยนะแล้วผมเอาตัวละครแท้งมาให้หมดเลยดีไหมเนี่ย <laughs> ผมไม่มีตัวละครสาย heal อ่ะถ้ามีสาย heal มันจะ perfect มากเลยเนี่ยแต่ว่าเราไม่มีไงไอตัวละครตัวไหนนะที่มันแบบ heal โหดอ่ะ ผมจำชื่อไม่ได้แต่ skill มันสวยมากเลยนะในคลิปที่แล้วหรือเปล่าผมจำไม่ได้ที่ผมเคยพาเพื่อนเนี่ยไปต่อสู้นะฮะ อ่ะตอนนี้ได้อีกตาหนึ่งเพื่อนๆ กดท้าทายไปเลยครับ 43,000 43,000 เจอได้อยู่ หรือว่าเราอยากจะลองของไอ้ตัวละครพลัง 55,000 หน่อยวะ ไม่มีเบียร์คุยะนะขอลองของหน่อยแล้วกัน เพื่อเบียร์คุยะของเราเนี่ยอาจจะแบกเราสู้กับพลังพวกนี้ได้เลยนะ โอเคครับฝั่งใครได้เปิดก่อนฝั่งอ้าวพลังฝั่งผมเยอะกว่า20นะครับความเร็วผมเยอะกว่า20ได้เปิดก่อนเฉยเลยไปครับเคมปจิฟันโอ้ต่อ combo ครับบับเข้าไป จับ perfect ด้วย อิจิโกะฟันเข้าไปครับอยู่ที่ 36,000 นะฮะทั้งหมด ฝั่งเขาตีเข้ามาก่อนครับได้ตี2รอบปะเนี่ย โอเครอบเดียวนะครับฝั่งเขาแถวหน้าเพิ่มบล็อกหมดเลย แต่ว่าเราต้องขอให้เข้าไปนะโอ้เขาตีมาติดใบด้วยนะฮะน่าเบื่อมาก คือใบเนี่ยมันดีตรง มันยังโชคดีกว่าติดสถานะ stun นะครับเพราะว่าใบเนี่ยสามารถโจมตีปกติได้นะ โอเคแต่ว่าอิจิโกะของผมยัง เบียร์คุย่างผมเนี่ยยังไม่ได้ ulti นะครับเคปจิฟันไปก่อนแล้วกันนะฮะ ไปครับ ulti ไปรอบที่1ฮะ และก็รอบที่2ครับนี่ฮะเมื่อมันไม่คีนะครับมันจะตี2รอบนะครับแต่ว่าถ้ามันคีเนี่ยมันก็จะดีครับตรงที่เราสามารถทำ combo รอบต่อไปเนี่ยแล้วก็แบบแรงๆนั่นเองเนี่ย โอเคเพิ่ม fury มาแล้วครับ เบียร์คุยะโอเคครับรอในการ ulti รอบหน้านะครับฝั่งเขานี่น่าจะล่วงเยอะอยู่นะ มาเลยครับเกนจิ ทาเกะหรือเปล่า เรียกเกนจิได้ไง <laughs> โอเคครับไปต่อ ตีปกติเข้ามาครับโอ้โหเพิ่มอัตราคีเพิ่ม attack ด้วยนะโอ้ ตัวนี้มัน buff ดีนี่หว่า เอามาแทน UR ผมดีกว่ามั้งเนี่ย โอ้โหครับทาเกะล่วงไปแล้ว ไปครับเบียคุยะของผมครับ ulti เข้าไปครับโอเคติดเลือดไหลไปด้วยครับ อิจิโกะฟันเข้าไปครับเกือบหายเหมือนกันฝั่งเขาเลยอิจิโกะตัวเดียวเท่านั้นนะฮะน่าจะสู้ผมไม่ได้แล้วแหละขอกดข้ามเลยแล้วกันนะฮะ ชึบ ก็จะเป็นฝ่ายผมจะเป็นฝ่ายชนะไปนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับราวของคลิปในวันนี้นะครับแล้วก็พาเจ้าเบียคุยะเนี่ยมาให้เพื่อนดูแล้วนะฮะว่าตัวละครที่เติม33 บาทเนี่ยมันแข็งแกร่งขนาดไหนนะครับก็ถือว่ามันแข็งแกร่งมากๆเลยนะซึ่งมันแบกตัวละครฝั่งผมได้อะ เดนจิโอไปเรียกตัวละครผิดมาตั้งแต่เริ่มต้นเลยนี่หว่าขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะฮะเพราะผมก็ไม่ค่อยได้ดูเจ้าบีทเทพมรณะเท่าไหร่นะครับคือดูช่วงแรกๆช่วงที่มันเปิดในการ์ตูนคลับแล้วมันก็ในแก๊งการ์ตูนนะครับแล้วมันก็หายไปได้ไงก็ไม่รู้นะครับเหลือแต่ช่องการ์ตูนคลับของผมแล้วก็ปัจจุบันตอนนี้มันก็หายไปทั้งคู่นั่นแหละนะฮะโอเคครับไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ